อาจจะท้าสู้กับคนนี้หน่อยไหนก็เป็นคนดูแล้ว ขอสู้หน่อยนะ โอ้ อ้าว มา สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ผมมาลองสู้ดวลกับคนทั่วเกมนี้เลยท้าดวลเรื่อยๆเลยถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ อ๋อจำได้แล้วแอสร็อกที่ คอมเมนต์มาแล้วก็ add เพื่อน ผมสวัสดีนะครับสวัสดีครับยินดีที่ได้เจอ ดวลไหม อ้าวทำไมผมกด GG ไม่ได้อ่ะ GG ดวลกันไหม โอ้ย อากาศโยดา อากาศโยดาน่ากลัวมากGG โอ้ ดาบคู่กับดาบคู่คู่กำลังจะสู้กันแล้ว อ๋อหรือว่าเขาแค่จะคุยกัน สงสัยแค่โอ้อา เออ แกแข็ง เอาเฮ้ยดาบคู่กับดาบคู่คู่สู้กันอยู่ต้องการดู อย่าเพิ่งมาตีผม โอเค โอ้ย เย็นๆผมจะดูโอ้ดาบคู่ชนะ GG สำหรับพวกที่เป็นคนระดับเก่งๆเลยนะ จะต้องหมุนเยอะๆการหมุนมันจะช่วย เกี่ยวกับเรื่องสวิงจริงๆผมก็หมุนบ้างถ้าคุณสังเกตผมเล่นผมก็จะหมุนเข้าหมุนออกให้สวิงมันตีช้ากว่าตีเร็วกว่ามันจะ ยังไงอธิบายยังไงดีมันจะช่วยเพิ่ม คล้ายๆทำให้การตี damage มันแรงขึ้นด้วยถ้าเราสามารถทำ combo ให้เร็วๆ แต่มันจะช่วยเคาน์เตอร์ตอนพวกเขาจะทำแบบโอ้ ผมกำลังอธิบายอยู่ มันก็จะช่วย ถ้า เขาจะต้องการทำ disarm ของเราการเราสวิงเปลี่ยนจังหวะก็จะทำให้พวกเขาไม่สามารถ disarm ได้แบบง่ายๆอ่ะ Make love not war จงรักกันสันติในยุคเราโอ้ย ผมกำลังพูดสันติในยุคเราคนนี้เขามาขัดจังหวะตลอดเลย จีจี แค่นี้นะ <laughs> โดนกันอีกรอบไหม คนนี้ผมจำไม่ได้ว่าเขาเล่นยังไง อ่ะ it's same ใช่ใช่ใช่ดาบสีเลเซอร์เหมือนกัน <laughs> เขาจะตามดาบผมเหรอ ว้ายเขาตีแล้ว <laughs> อ่า Dark Saber 3คนเลย อ่ะ ที่อยากสู้แป๊บนึงใจเย็นเดินกลับมาก่อน ผมอยากสู้ด้วย ไม่เคยเจอ ผมขอสู้หน่อย เฮ้ยทำไมคนนี้เขาไม่ตีเลย เอาเฮ้ย วิ่งหนีเหรอวิ่งหนีระหว่างต่อสู้นี่นะ อ่ะ <laughs> พวกเราหัวโล้น3คน ไม่ต้องมาสู้กันหรอก พันธมิตรคนหัวโล้น Brotherhood of the Bow อ้าวเฮ้ย เขาฆ่าพี่น้องผม เออ <laughs> โอ้โดน disarm GG ไซมอนเหรอ ขอโดน disarm บ้าง GG ตายตอน GG ตลอด โอ้ เกิดปุ๊บก็สู้ปั๊บเลยนะพวกเรา ดวลกันไหม Agent 3351อันชักเหรอ อ้อ GG GG โอ้ มา อู้ วู้ นะคินยาข้ามีที่สูง บอกแล้ว รอบสองรอบสอง อ่ะเอาทุกทีคิดว่าจะกระโดดลง <laughs> โอ้ย วู้ GG อ้าฮ่าฮ่า พิมพ์ GG ปุ๊บตายเลย <laughs> Good luck have fun นะเพื่อน โอ้ อ้า GG GG ไอ้ดาบนั้นผมไม่เคยสู้ด้วย ผมเลยไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง <laughs> stat ไปสวิงโอเคอ้าว อู้ ดูเหมือน damage ก็พอแรงอยู่นั่นน่ะ ถ้าเดินหนีนานแบบนั้นแปลว่าเลือดเราน้อย โอ้ วู้ GG GG สู้มันสู้มันเมื่อกี้เกือบไปแล้วเหมือนกันเมื่อกี้ผมถ้าโดนตีน่าจะสัก2ครั้งผมก็น่าจะเละเลยเมื่อกี้ สำหรับการดวลวันนี้จบแค่นี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ติดตามช่องด้วยนะครับ ถ้าอยากให้ผมเล่นอะไรอยากทำอะไรเพิ่มก็แนะนำมาได้คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ บ๊ายบาย